ฮัลโหลสวัสดีแต่เช้านะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะพามาดูวิถีชีวิตของอ่า วิถีชีวิตของการ เอ่อ วิธีทำงานช่างไม้นะคะ ลูกค้านะ <laughs> อ่า วันนี้เรามาตีฝ้านะคะ ตีฝ้าไม้สัก ซึ่งเป็นไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะเป็นสักเก่านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้า เรารับสร้างบ้านทั่วไทยนะคะ ลูกค้านะ อ่า โทรหานิชาได้นะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ สร้างบ้านนะคะ ลูกค้านะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ อ่า โทรมาหานิชาได้นะคะ นี่นะคะ จะเป็น อ่า ตีฝ้า ไม้เก่านะคะ สักเก่านะคะ ลูกค้า นะคะ อ่า หลังนี้จะเป็นทรงไทยนะคะ ลูกค้านะ ทรงไทยเราทำเริ่มเก็บนะคะ เริ่มเก็บงานแล้ว เริ่มเก็บเก็บงานเป็นบางส่วนนะคะ นี่นะคะ งานไม้ก็จะแบบละเอียดหน่อยนะคะ ลูกค้า มันเหมือนกับ ค่อนข้างจะ ยังไงอะบอกไม่ถูกเนาะ มันละเอียดกว่างานปูนนะคะ ทุกทุกอย่างที่เป็นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดการอะไร ถ้าเราตัด แบบตัดผิดพลาดก็คือจบเลย ก็คือ ไม่ได้เลยนะคะ เราต้องเป๊ะนะคะ ลูกค้า ต้องเป๊ะทุกอย่าง อ่า หลังนี้จะเป็นบานเฟียมสักนะคะ สัก สักทองเก่านะคะ ลูกค้านะ ซึ่งเป็น เอ่อ จะเป็นฝีมือของช่างนิชาเองนะคะ นะคะสำหรับบานเฟียมนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นช่างของนิชาเองนะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับบานเฟียมนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการบานเฟียม ก็ทักมาหานิชาได้นะคะ บานเฟียมทุกแผ่นตรงนี้ก็คือ ทำจากทำจาก นี่นะคะ สวยงามเราดูใกล้ๆนะคะ ทำจากไม้สักเก่าที่ร้านนิชาเองนะคะ ทุกแผ่นเลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้นะคะ ทุกแผ่นเลย สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผุเสานะคะ เราก็ผุเสาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไม้คิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ไม้คิ้วของเราที่ร้านก็คือ อ่า อันละนะคะ อันละร้อยห้าสิบนะคะ ไม้คิ้วนะคะ ไม้คิ้วสักนะคะ แต่จะเป็นสักใหม่นะคะ ลูกค้านะสำหรับไม้คิ้วนะ เป็นไม้สักใหม่นะคะ เพราะว่าความยาวความอะไรจะคือสามเมตรนะคะ ลูกค้าไม้คิ้วนี่นะคะ ไม้คิ้วจะเป็นสักใหม่ นอกนั้นจะเป็นสักเก่าหมดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานนะคะโอ้ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ คือชุดเอ่อเฟียมนี่จะมีทั้งคือพร้อมบานนะคะลูกค้า พร้อมบานและพร้อมวงกบนะคะ คือเป็นชุดของเขานะคะ อ่า ลูกค้าต้องการความกว้างยาวกี่ตารางเมตรก็ บอกได้นะคะ นี่นะคะ ต้องการหน้าต่างแบบไหนบอกได้นะคะ ก็จะเป็นอ่าแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเอาแบบกระจกบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ แบบสมัยใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะเป็นชุด ฝ้าที่เรา เก็บสีเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ลูกค้านะ คือฝ้าไม้เก่านะคะ ลูกค้าสักเก่านะคะ เป็นฝาสักเก่าที่ร้านของนิชาเองนะคะ ส่วนนี้เราเก็บสีเป็นบางส่วนนะคะ นี่นะคะ คือเราเริ่มจะเก็บสี นะคะสำหรับพื้นเดี๋ยวเราจะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับพื้นเราเก็บอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเราเก็บสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บสีพื้นด้วยนะคะ นะคะหลัง นี่นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะคะ นิชารับ สร้างทั่วไทยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านเก่าๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ บานเฟียมนะคะ นะคะ หลังนี้ พิกัด อยู่ที่บางใหญ่นะคะ ซอยกันตนานะคะ ที่นิชาทำอยู่นะคะ ลูกค้านะ บางใหญ่ซอยกันตนา นี่นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็น เฟียมทั้งหมดรอบบ้านนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่ความงามก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนมากเต้าเต้านี่นิชาจะ เอ่อ แทบจะเอาแบบเป็นแผ่นเดียวนะคะ ลูกค้าส่วนมากเต้าจะเป็นแผ่นเดียวเลยนะคะ ไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้เพาะไม้เท่าไหร่นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ จะเป็นแผ่นเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ ของนิชาจะเป็นแผ่นเดียวเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบช่วงใหญ่ๆช่วงอะไรเราก็จะเอา หน้าใหญ่ใส่ให้ไปเลยนะคะ ลูกค้านะ นะคะ ช่วงเต้าใหญ่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะได้ไหมไม่เพาะนะคะ ลูกค้า น้อยที่แบบว่าเออไม้เราไม่มีจริงๆเราถึงจะเพาะนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เพาะไม้นะคะ ลูกค้า จะเป็นแผ่นเดียวเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ วิถีชีวิตของคนทำไม้นะคะ ลูกค้า บ้านพี่บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้แม่น้ำด้วยนะคะ บรรยากาศสวยงาม เรามาดูนี่ค่ะ เสาล่างกันนะคะ นี่นะคะ เสาล่างนิชาก็จะกุนะคะ นี่นะคะ เสาล่างจริงๆแล้วของพี่เขาจะเป็นเสาปูนนะคะ ลูกค้านะ เสาปูนแล้วเราก็ อ่า ใช้ฝากุนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเสาล่างนะคะ อ่า ชุดนี้เราต้องเก็บสีอีกรอบนะคะ ลูกค้า สียังเก็บไม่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 เสร็จนะคะ ข้างล่างนะคะ ชุดนี้ต้องเก็บสีอีกรอบนึงนะคะ ชุดนี้ก็จะกุเป็นห้องน้ำนะคะ อ่า ผนังห้องน้ำนะคะ กุผนังห้องน้ำสวยๆเลยนะคะสำหรับฝานะคะ อ่า นี่จะเป็นห้องครัวนะคะ ลูกค้านะ อ่าสำหรับฝ้าเราติดเสร็จหมดแล้วนะคะ แต่ก็ต้องเก็บสีอีกรอบนะ แล้วก็เป็นกระจกหมดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ กระจกสวยๆเลยสูงๆนะคะ ลูกค้านะ เพื่อจะได้ชมบรรยากาศข้างนอกนะเวลาทำกับข้าวแล้วก็ทานข้าวนะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวซึ่งเรายังไม่ได้เดินน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า จะติดหน้าต่างสวยๆเลยเห็นไหมคะ หน้าต่างทุกชุดจะเป็นที่นิชาทำหมดนะคะ ลูกค้า นะคะ ช่างของนิชาทำหมดเลยสำหรับหน้าต่างนะคะ ลูกค้าต้องการชุดไหนก็บอกได้นะคะ นะคะ ไม้นี่จะเป็นไม้ที่ร้านนิชาหมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ไม้สักทั้งหมดนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการสร้างบ้านไม้นะคะ ก็ทักนิชามาได้นะคะ อ่า เดี๋ยวนิชาจะพาไปชมภายนอกเนาะ ชมภายนอก ไหนๆก็ชมแล้ว โอ้โห ไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยค่ะ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เวลาเรามาหน้างานนะคะ นิชาก็จะนอนเต็นท์อย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ ชีวิตของผู้รับเหมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้านะนิชานอนอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปนอนแบบที่นอนดีๆ หรืออะไรยังไง เรากางเต็นท์นอนกันเลยนะคะ ชีวิตเราแบบเรียบง่ายนะคะ ลูกค้านะ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ อ่า ของช่าง ของช่างจนๆแบบนิชานี่นะคะ ลูกค้า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันรอบบ้านกันแล้วกันนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นบ้านด้านนอกนะคะ นี่นะคะสำหรับด้านนอกของเรานะคะ นี่นะคะ เฮ้ย โอ้ย นี่นะคะ มาดูชมความสวยงามนะคะ ไปแล้ว นี่นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ความงามของฝาเฟียมนะคะ อยากจะแนะนำเลยนะคะ ลูกค้า สวยงามจริงๆ เห็นไหมคะ นะคะ นี่นะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าต่างเห็นไหมคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ ชุดหน้าต่างลายฉลุนะคะ เป็นไงคะ สวยๆนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ข้างในจะติดกระจกนะคะ ลูกค้านะ นี่ ข้างในเราจะนี่ติดกระจกนะคะ สวยๆเลยนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นลายฉลุนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้า โอ้โห สวยงามไหมคะ นะคะ บ้านทรงไทยก็คือแบบ เขามีความสวยงามของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ เพียงแต่เรามาปรุงแต่งนะคะ ปรุงแต่งขึ้นมาอีก ก็เพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสำหรับฝาเฟียมนะคะ อ่า เรามาดูรอบๆบ้านกันนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า นะคะ ชมความงามความใหญ่โตของบ้านนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับฝาเฟียมของเรานะคะ หลังนี้นะคะ โอ้โห เราอยู่กับหลังนี้มา สองปีได้แล้วนะลูกค้า อยู่จนแบบ <laughs> งานไม้มันไม่ค่อยจบนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวจะเป็นแบบนู่นนี่นั่นมาเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อ่า นี่นะคะสำหรับบานของเราเนาะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับบานเนาะ นี่นะคะ ถ้าใดชอบแบบสูงๆแบบนี้นะคะ สองเมตรห้าสิบอย่างนี้นะคะ ก็สั่งนิชาได้นะคะ ลูกค้านะ นะคะสำหรับบานสักนะคะ นี่นะคะ อ่า เราตีกันข้างบนแล้วนะคะ ยิงฝ้ากันแล้วนะคะ อ่าขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ หรือว่า อ่าทักเฟซ ทักเพจ แล้วก็เบอร์นิชาก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้านะ add ไลน์เข้ามาหานิชาได้เลยนะคะ เรารับสร้างทั่วไทยนะคะ ลูกค้านะ ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ